มาอีกแล้วนะครับ Honda HRV ปี 2015 นะครับ E Limited สวยๆนะครับ คันนี้ไมล์130,000รถเจ้าของใช้เองมือเดียวนะครับกุญแจ 2 ดอก book service ครบ นะครับ เจ้าของเข้าศูนย์ตลอดนะครับไม่เคยซ่อมอู่นอกเลยนะครับเช็คประวัติศูนย์แล้วนะครับไม่เคยปฏิเสธการซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ช่างบอกให้เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนหมดครับคันนี้ อะไหล่แท้ Honda 100% นะครับยาง Yokohama Advan DB นะครับปี 2022 นะชุดนี้ก็มี 15,000 แล้วนะครับยางใช้ได้อีกยาวนะแบตเตอรี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเมื่อวานนี้นะครับใช้ได้อีกยาวเหมือนกันนะ นี่ครับรอบคันสวยๆเลยนะครับไร้ตำหนิสีเดิมบางนะครับคันนี้เดิม ทั้งคันนะครับเดิมบางทั้งคันนะครับ ไม่มีทำสีไม่มีชนนะครับ เจ้าของรักษารถดีมากนะครับเป็นผู้หญิงนะครับ ทำงาน AIA นะครับใช้รถคนเดียวนะครับมีรถหลายคัน แล้วก็พี่เขาไปออก เป็น Honda HRV ตัวใหม่มานะครับคันนี้ก็เลย โดนเนรเทศมาให้ผมนะครับนี่ ภายในนะครับสวยๆนะครับ นี่ครับหนังแท้ต้องเป็นแบบนี้นะฮะแน่นอนว่าเป็นผู้หญิงขับมันจะ ช้ำน้อยนะครับแทบไม่ช้ำเลยนี่ดูเบาะนะครับใกล้ๆสวยนะครับจริงๆสวยมากๆนะครับเบาะเนี่ย ฝั่งคนนั่งนี่แทบไม่มีการใช้งานนะครับนี่กุญแจ2ดอกครบๆนะครับ จอนะครับมีกล้องถอยหลังให้พร้อมต่อบลูทูธฟังวิทยุนะครับ แอร์เป็นแอร์ระบบดิจิตอลนะครับออโต้นะครับ เย็นเจี๊ยบนะฮะนี้เบรกมือไฟฟ้านะครับเบรกออโฮนะครับติดไฟแดงไม่ต้องเหยียบเบรกเองนะครับ สำหรับกุญแจ Honda ค่อนข้างฉลาดมากๆนะครับต้องลองใช้ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะสอนให้ถ้าซื้อนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ CVT นะครับ7 speed มี Paddle Shift นะครับพวงมาลัยสีเดิมๆนะครับสวยๆไม่มีแตกลายงานใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่เห็นไหมฮะ multifunction นะครับควบคุมวิทยุนะฮะ คันนี้เป็นรองท็อปนะครับทุกอย่างเหมือนตัวท็อปหมดเลยยกเว้นหลังคาซันรูฟนะครับซันรูฟผมก็มีนะครับทักมาได้ใครอยากได้ตัวท็อปสุดเลยมาได้นะครับแพงกว่ากันประมาณ 2-3 หมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับ แต่บางคนก็ไม่ชอบซันรูฟนะฮะนี่ ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ ไฟหน้าออโต้นะครับ มีเพจ HRV ให้นะครับด้านข้างนะครับ หลังคาสวยๆนะครับนี่ กระจกนะครับปรับไฟฟ้านะฮะกระจก เปิดทีเดียวขึ้นสุดลงสุดออโต้นะครับคู่หน้านี่ แผงประตูสวยๆนะครับเบาะ วางแขน รถเดิมนะครับอาร์คเดิมทุกจุดผมเช็คให้แล้ว ซื้อไปพบเจอว่ามีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาคืนได้เลยครับแต่ว่าเดี๋ยวถึงหน้างานเนี่ยผมจะให้ลูกค้าได้ดูเลยนะครับว่าวิธีการดูรถเบื้องต้น เป็นยังไงนะ ดูแลให้เข้าใจไปด้วยกันเลยนะครับรอยอาร์คพวกนี้สามารถทำปลอมขึ้นมาได้นะครับแต่หลอกผมไม่ได้แน่นอนเพราะ ผมขายแต่ HRV นะครับอยู่รุ่นเดียวเพราะนั้น คนที่ซื้อจากผมไปเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับว่า คุณจะได้รถที่มีคุณภาพและ ไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับ นี่ ภาษีพรบครบนะครับนี่ book service คู่มือครบนะครับ ไม้แท้แน่นอนนะครับเบาะไม่มีคนนั่งเลยนะครับ สวยครับคันนี้เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องนะ แบตเตอรี่นะครับเพิ่งเปลี่ยนวันที่ 20 เดือน 8 ปี 67 นะครับใช้ได้ยาวนะครับรอยจุดปากกาพวกนี้คือเขาเข้าศูนย์อย่างเดียวตามระยะเป๊ะๆนะครับไม่เคยปฏิเสธการซ่อมนะฮะเวลาศูนย์เขาตรวจเช็คเสร็จปุ๊บเขาจะปากกาจิ้มมาไว้นะฮะเป็นรอยพวกนี้นะครับ เห็นไหมฮะนี่ สวยครับ ไร้ตำหนิคาหน้าเดิมนะครับผมเช็คโครงสร้างให้หมดแล้วทุกจุดเป็นโครงสร้างเดิมทุกชิ้นนะครับนี่ตัวเครื่องนะครับสวยๆนะครับไม่เยิ้มนะฮะ แห้งๆนะครับ ABS เช็คหมดแล้วนะครับไฟหน้านี่ใช้งานได้ปกติไม่ขาวไม่ขุ่น ไม่ เหลืองนะครับ มีจากรายงานเล็กน้อยนะครับเป็นเรื่องธรรมดา สำหรับคันนี้นะครับ ราคาอยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างคลิปสนใจก็โทรมาได้เลยเบอร์อยู่ด้านล่างเหมือนกันสำหรับใครนะครับที่มองหา Honda HR-V เสื้อผม ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะคุณจะได้รถที่ผ่านการคัดสรรมาแล้วอย่างดีนะครับผมถึงเอามาขายได้แต่ผมเนี่ยรับซื้อรถ Honda ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับให้ราคาสูงหรือเอารถเก่ามาแลกเป็นรถใหม่ก็ได้ง่ายๆนะครับติดไฟแนนซ์ผมก็รับ ปิดบัญชีให้ภายใน1วันนะครับไปซื้อถึงหน้าบ้านคุณเลยทั่วประเทศด้วยเงินสดนะครับ สำหรับคลิปต่อไปเนี่ย จะเป็นรถรุ่นอะไรกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับสำหรับรถของผมเนี่ยมาเร็วไปเร็วนะฮะย้ำอีกที ใครที่สนใจรีบๆทักมานะครับเบอร์อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ